เราต้องตีหัวมังกรเท่านั้นนะครับทุกคนมันถึงจะเลือดลดเยอะมากๆนี่แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยทุกคนยาฮู เฮ้สวัสดีฮะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Minecraft นะฮะทุกคนนะซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับทุกคนซึ่งเอาชีวิตรอดในครั้งนี้นะครับผมผมได้ใส่ Data Pack ที่ทำให้ผมเล่นง่ายมากขึ้นมากๆเลยนะครับทุกคนนะนั่นก็คือ Data Pack ที่ถ้าเราเก็บเกี่ยวแครอทนะครับเราจะได้ของเทพมานะฮะทุกคนเย่แต่ตอนนี้นะครับทุกคนนะเราไม่มีแครอทนะสิเราต้องตามหาแครอทแล้วก็เก็บเกี่ยวมันให้ได้นะครับทุกคนนะถ้าเราเก็บเกี่ยวได้ปุ๊บอะเราก็จะได้ของเทพมาทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นมากๆเลยนะครับทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนผมก็ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะครับทุกคนนะเพราะว่าผมแบบเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็เดินไปเดินมาโอ้โหดูดิมีกระต่ายเพียบเลยกระต่ายตัวสีดำนั้นแล้วก็มีน้องแกะตรงนี้นะฮะทุกคนโอเคอย่างแรกเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมฟาร์มไม้ก่อนเลยละกันนะครับทุกคนนะเพื่อที่เราจะทำโต๊ะ craft แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในการใช้ชีวิตรอดนะครับทุกคนนะเพราะว่าเราอาจจะต้องเจอพวกซอมบี้หรือว่าสัตว์ร้ายต่างๆด้วยนะครับทุกคนนี่ฟาร์มไปเลยนี่แหละเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราทำแปรรูปไม้ก่อนเลยละกันแล้วก็ทำโต๊ะ craft เลยนะฮะทุกคนจึ๊บดีเรียบร้อยแล้วก็วางไปเลยเดี๋ยวผมจะทำเป็นพวกขวานแล้วก็หลายๆอย่างดูนะครับทุกคนนะ pickaxe ก่อนเลยอย่างแรกแล้วก็ขวานด้วยดีเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บแล้วก็ขวานจึ๊บจึ๊บดีเรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้สองอย่างมาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวทุบอันนี้ก่อนเลยละกันเออประหยัดหน่อยประหยัดหน่อยโอเคไปเดี๋ยวเราเดินหาอะไรแถวๆนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนนะแต่ว่าแกะตัวนี้เออ น้องแกะไปนะฉันก็ต้องฆ่าแกเพื่อที่ฉันจะเอาอาหารฉันจะได้ฟาร์มของได้อย่างหลายๆอย่างก็ใจไปน้องแกะ นี่แหละโอเคมาฆ่ามันเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนไปเดี๋ยวเราหาทางเอาชีวิตรอดต่อไปดีกว่านะครับทุกคนโดยการที่เราต้องหาเหมืองแล้วก็ฟาร์มหินนะครับทุกคนนะฟาร์มหินเสร็จแล้วเราจะทำเป็นแบบพวกอุปกรณ์หินต่างๆนะครับทุกคนเอจะว่าไปโอ้โห ไม่อยากจะลงไปข้างล่างเลยมันเป็นแบบเอ่อ biome ไมเบิร์ดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปฝั่งนี้ก่อนเลยละกันฝั่งนี้น่าจะมีอะไรต่างๆนานานี่ไงมีแกะแล้วอันแน่วันนี้น้องอูดูดิน้องน้องมีแม่ด้วยนี่แหละฆ่าแม่เลยละกัน <laughs> ขอโทษนะน้องนะเออฉันต้องเอาชีวิตรอดอ่ะไม่งั้นไม่ได้หรอกนะโอ้ยตรงนี้โอ้ดูดิตรงนี้เหมือนจะมีเหมืองด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลงไปฟาร์มเหมืองสักนิดหน่อยละกันนะครับทุกคนเพื่อที่เราจะทำอุปกรณ์หินนะเอ๊มาเลยมาเลยนี่แน่โอเคตอนนี้เราก็น่าจะได้หินมาเยอะใช้ได้อยู่นะแต่เราเอาต้องเอาประมาณสักประมาณสิบห้าอันนะครับทุกคนเราจะทำเตาเผาหนึ่งอันอ่า pickaxe หินหนึ่งอันแล้วก็ขวานหนึ่งอันนะครับทุกคนโอเคไปพอแล้วแล้วก็ขึ้นไปข้างบนจุ๊บจุ๊บโดดขึ้นไปเลยโดดขึ้นไปแล้วก็ขึ้นไปเลยเพราะเอาชีวิตรอดผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับทุกคนอาจจะติดขัดนิดหน่อยนะครับทุกคนนะปุ๊บแล้วก็ทำเป็นเตาเผาหนึ่งอันเลยแล้วก็เดี๋ยวเราทำเป็น pickaxe หนึ่งอันนะครับทุกคนจึ๊บไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้เล่นนานโอ้โหหลอนแล้วหลอนแล้วโอเคแล้วก็จึ๊บจึ๊บอะไรปุ๊บแล้วก็จึ๊บนี่หนึ่ง pickaxe หนึ่งอันแล้วก็ขวานอีกหนึ่งอันนะครับทุกคนที่ผมทำขวานมามันใช้แทนดาบได้นะครับมันดีมากๆเลยแล้วก็เราสามารถใช้ขวานนี้ฟาร์มไม้ได้ด้วยดีแบบนี้เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บฟาร์มไปเลยโอเคตอนนี้ผมว่าผมจะยังไม่ทำเตาเผาเหล็กละกันนะครับทุกคนนะผมจะทำเป็นเตาเผาอาหารนะครับทุกคนเพื่อที่เราจะได้แบบทำอาหารได้เร็วขึ้นนะครับทุกคนปุ๊บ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 นี่เรียบร้อยโอเคไอ้มีไก่ว่ะหวัดดีน้องไก่ นายต้องตายแล้วแหละนะน้องไก่นะเออนี่แน่โอเค ไปเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับทุกคนนะเผื่อเจอหมู่บ้านนะครับทุกคนถ้าเราเจอหมู่บ้านเราก็จะสามารถฟาร์มแครอทได้นะครับทุกคนถ้าเราฟาร์มแครอทได้เราก็จะสามารถทำให้แครอทอะเสกของที่มันโหดให้เราได้นะครับทุกคนนะเราต้องเดินไปฝั่งนี้แล้วก็โอ้ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับแถวๆนี้โอ้โหกว้างมากๆเลยโอ้ถือว่าดีถือว่าดีแต่ผมว่าโอ้ตรงนู้นเหมือนจะมีมีปลาหมึกมีแซลมอนเพียบเลยทุกคนเหมือนผมว่าผมต้องไปทางนี้ก่อนเลยละกันเออผมอยากจะไปดูว่าข้างบนมันมีอะไรหรือเปล่านะครับทุกคนนะเผื่อมีทุ่งหญ้าเผื่อมีแบบหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อะไรแบบนี้ทุกคนตอนนี้ผมต้องรีบตามหาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ให้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ค่อนข้างเที่ยงเลยนะครับทุกคนนะเออหมู่บ้าน เอ็น พี ซี จ๋าไอ้เจ้าหมูวันนี้เจ้าหมูเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมูก่อนนี่แน่นี่แน่เจ้าหมูเจ้าหมูแล้วก็ไอ้นี่เจอแล้วเจ้าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วทุกคนแย่นี่ไงว่าแล้วแต่จะว่าไปอ๋อคือทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมหมู่บ้าน เอ็น พี ซี มาอยู่บนเขาแบบนี้นะครับทุกคนอันนี้มันคือเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้าจุดสี่ นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะก็เป็นเวอร์ชันที่แบบโคตรล่าสุดอะจริงๆล่าสุดแบบเพิ่งออกมาใหม่ๆเลยเราไม่น่าฆ่าแกะฆ่าอะไรเลยดูดิตรงนี้มันมีฟางให้เรามาฟาร์มโอ้โหเพื่อที่เราจะเอาขนมปังได้โอ้โหเอ้ยเราไม่น่ารีบฟาร์มเลยเนาะพวกเนื้อหมูพวกเนื้ออะไรแบบเนี้ยโอ้โหโอเคขอเลยละกันนะโอ้ตอนนี้เราก็จะมีขนมปังไว้กินแล้วแล้วก็ตอนนี้อาหารเราเริ่มลดเยอะแล้วโอเคฟาร์มก่อนเลยละกันตอนนี้เราก็ได้ฟางมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับสิบห้าอันเลยนะทีเดียวเชียวแล้วก็เราจะสามารถ craft ขนมปังได้นะฮะทุกคนเฮ้ยจะปั๊บแล้วก็เฮ้ยจะปั๊บดีตอนนี้ผมว่าผมได้ขนมปังมาค่อนข้างสี่สิบห้าโอ้โหโคตรเยอะโอเคเจ๋งเจ๋งเจ๋งแล้วก็เก็บครับผมตอนนี้ผมอยากจะลองฆ่า golem ดูอ่ะเพราะว่าถ้าเราฆ่า golem ได้เราจะได้เหล็กมานะฮะทุกคนแต่ถ้าเราฆ่า golem ตอนนี้นะครับทุกคนนะชาวบ้านก็จะตกอยู่ในอันตรายนะเราจะยังไม่ฆ่าแล้วกันแต่ตอนเนี้ยผมหาแครอทก่อนเลยละกันมีหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหมีแต่ข้าวทุกคนตอนเนี้ยเออแครอทแทบไม่มีเลยว่ะเราต้องรีบตามหาแครอทได้นะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างโอ้โหจะค่ำแล้วด้วยจะค่ำจะมืดแล้วด้วยส่วนตรงนี้มีหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมันต้องมีสักต้นสิแครอทอ่ะเออไม่ใช่อันนี้ข้าวอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โห ตรงนี้ไอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บมีข้าวข้าวแล้วก็เนี่ยเฮ้ยแครอทเราเจอแล้วทุกคนเราเจอแครอทแล้วโอเคก็คือเราต้องทำให้แครอทโตเต็มที่นะครับทุกคนเพื่อที่เราจะได้ฟาร์มมันได้นะฮะโอเคโอเคโอเคแต่ตอนนี้เราต้องรีบหาแบบที่เก็บโอ้โหที่กบดานก่อนเลยละกันแล้วก็ไก่มาดิโอเคขอฆ่าไก่เลยละกันเออตอนนี้ผมก็อยากจะทำเตียงนอนอยู่นะครับทุกคนแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้นะครับทุกคนนะเพราะว่าตอนคืนเราต้องล่า skeleton นะครับทุกคนถ้าเราล่า skeleton ได้เราก็จะได้กระดูกมาเพื่อที่เราจะปลูกแครอทได้นะฮะโอเคอย่างน้อยเราก็ต้องล่า skeleton ก่อนเลยละกันนะตอนไหนตอนคืนวะเนี่ยรออยู่เนี่ยเร็วเร็วระหว่างที่เรารอให้ skeleton มันเกิดนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะอ่ะเอาฟางก่อนเลยละกันทุกคนเพื่อที่เราจะเอาไปทำอาหารเพิ่มนะฮะนี่โอเคปึ๊บปึ๊บเราจะได้มีอาหารเยอะๆละกันแล้วก็อุ้ยตอนนี้ตอนกลางคืนละได้โปรดเถอะ skeleton เกิดขึ้นมาสักทีเราขอร้องเออแต่แต่จะว่าไปในหมู่บ้านนี้น่าจะมีอะไรให้เราขโมยอยู่ไหมเนี่ย <laughs> ขอดูหน่อยดิมีอะไรให้เราขโมยไหมบ้านหลังนี้โอ้ สวัสดี เอ็น พี ซี เหมือนว่าเขาจะแบบขายพวกกางเกงพวกอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะทุกคนก็ถือว่าดีก็ถือว่าดี เอเมื่อวานเนี่ยเฮ้ยมีกล่องขนมปังสองอันแล้วก็แผนที่นะทุกคนถือว่าดีแล้วก็เนี่ยมีอะไรหรือเปล่านะมีกล่องแล้วแล้วก็โอ้โหกระดาษเพียบเลยนะครับทุกคนแต่จะไม่รู้เหมือนกันนะว่ากระดาษเราจะเอามาทำอะไรอ่ะ <laughs> เออผมไม่รู้เหมือนกันเอามาทำอะไรก็ไม่รู้แต่จะว่าเอ้ยเจอ skeleton ละวันเดย์เจ้า skeleton ฉันขอผงกระดูกหน่อยแซ่ฉันอยากได้ผงกระดูกไปปลูกแครอทเดี๋ยว อะไรฮะอย่าเอ้ยอย่าจะเฮ้ยอ๋อ เจ็บเว้ยโอเค ได้มาไหมไม่ได้กระดูกเดี๋ยวเฮ้ยมันโกงเราปะเนี่ยทุกคนดูดิเหมือนว่าเราจะไม่ได้กระดูกนะฮะทุกคนอะไรว่าอุตส่าห์ฆ่าได้โอ้โหเอ้ยโอเคตามหาต่อไปตามหาต่อไปตรงนู้นเหมือนจะมีไฟอะไรสักอย่างนะครับทุกคนแต่จะว่าไปเราต้องการ skeleton เราไม่ต้องการซอมบี้โอ้ยจ๊บจ๊บโอเคนี่แหละไปโดนไปโดนเอ้ยเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิได้แล้วได้แล้วโอเคแล้วก็ลบลบลบปุ๊บเดินเดินเฉียงโอเคแล้วก็ เอ้ยเอ้ยเดินเฉียงเดินเฉียงแล้วก็ เอ้ยเอ้ยตายครับผมเหมือนว่าตรงนู้นอ๋อจะเป็นไฟไหม้เฉยๆแล้วก็โอ้โหทำไม monster มันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยหนีกันเลยละกันทุกคนไปเรารีบไปนอนดีกว่านะฮะทุกคนตอนนี้เราได้กระดูกมาสองอันเลยนะฮะทุกคนถือว่าอ่าไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะทุกคนแล้วก็โอ้โหตอนนี้ผมต้องการอะไรที่มันเป็นแบบคล้ายๆกระดูกมากเลยทุกคนจะเป็นอะไรที่ดีมาก creeper ใจเย็นนะขอนอนหน่อยนะ เอ็น พี ซี อุ้ยตรงนี้มีกล่องด้วยว้าวโอเคแล้วก็ขอนอนหน่อยนะ <laughs> โอ้โคตรชั่วร้ายเลยทุกคนเราต้องขอ เอ็น พี ซี นอนนี่เรียบร้อยนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับสำหรับกระดูกสองอันนะครับทุกคนนะเพื่อที่เราจะได้ทำเป็นแบบพวกอะไรนะไอทำให้แครอทมันโตนะครับทุกคนแต่จะว่าไป skeleton ข้างล่างนี้เหมือนจะไม่มีเลยนะฮะทุกคนนะโดเสียใจว่ะเออ skeleton ไม่มีเลยให้ตายเถอะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปลูกแครอทก่อนเลยละกันทุกคนเพื่อที่เราจะได้ลองฟาร์มดูนะครับว่ามันจะได้ของดีจริงๆหรือเปล่านะครับทุกคนผมอาจจะโกหกก็ได้ไม่แน่นะ <laughs> แต่จะว่าไปตอนนี้เราเอาโต๊ะครับวางก่อนละกันกว่าจะได้แบบของเทพนี่ทุกคนนะผมบอกได้เลยว่าผ่านไปแล้วเออสิบกว่านาที <laughs> กว่าจะได้โอเคมาเดี๋ยวผมว่าผมต้องปลูกแถวนี้แล้วกันทุกคนเราจะได้แบบรวดเร็วทันใจโอเคปลูกไปเลยสี่ต้นนะฮะทุกคนปุ๊บนี่แล้วก็เดี๋ยวผมไปใช้ผงกระดูกนะครับเพื่อเร่งให้มันโตนะจึ๊บโอเคโตละ ปั๊บนี่ไงโอเคโอ้โหดูดิเราได้ปีกมาด้วยทุกคนว้าวของดีโอเคแล้วเราก็จะได้โอ้โหซ่อมแซมด้วยแล้วก็ได้ pickaxe ประสิทธิภาพห้ามานะครับทุกคนถือว่าดีมากแล้วก็โอ้โหได้บล็อกเหล็กด้วยว้าวของดีเฮ้ยเจ๊ปั๊บโอ้โหเฮ้ยของมันดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหดูดิขุดเร็วใต้น้ำซะด้วยทุกคนของโคตรดีดีโอเคเหมือนว่าเราจะได้โอ้โหดูดิได้พวก netherite มานะครับทุกคนได้ pickaxe โอ้โหโคตรดีเลยนะครับทุกคนแล้วก็ได้จอบเพชร <laughs> เอามาทำไมก็ไม่รู้จอบเพชรเนี่ย <laughs> โอเคตอนนี้เราก็เอ้ยเดี๋ยวทำไมแครอทมันน้อยหรออ๋อดิโอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะปลูกมันสักแป๊บหนึ่งก่อนเลยละกันเออเดี๋ยวผมว่าผมจะขุดลงไปข้างล่างจากตรงนี้เลยละกันน่าจะหลังจากที่เรารอเนิ่นนานแสนนานนะฮะทุกคนผมว่า เราไม่ควรมานั่งรอแบบนี้ทุกคนดูดิมันจะค่ำอีกรอบแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรนานเลยทุกคนแล้วส่วนพวกนี้ได้ดูดิพวกพวกนี้ได้แบบบอกได้เลยว่ายังไม่โตเลยทุกคนผมว่าผมเก็บไปเลยก่อนละกันทุกคนแล้วก็ปั๊บอันนี้โอ้เหมือนว่าเราจะได้ของโคตรดีมานะฮะทุกคนได้เสื้ออะไรมาเอ่ยทนไฟแล้วก็คงทนมานะครับทุกคนถือว่าดีมากๆแล้วก็โอ้ เป็น pickaxe ที่ดีมากๆเลยนะครับทุกคนแต่เป็น pickaxe ไม้อะโคตรน่าเสียใจเลยแล้วก็อันนี้คืออะไรจอบทองนะครับทุกคนก็ผมมีจอบเพชรอยู่แล้วเดี๋ยวผมทิ้งไปเลยละกันแล้วก็มีแค่นี้อ่ะโอเคไปตอนนั้นผมเห็นเหมือนรู้สึกว่าผมจะเจอลาวาอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคนนะเพื่อที่เราจะได้ทำเป็นประตูนรกนะครับทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมเอาลาวาตรงนั้นอ่ะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวผมทำนี่ก่อนเลยละกันจ๊บแล้วก็เดี๋ยวทำไปถังน้ำนะทุกคนจ๊บแบบนี้โอเคแล้วก็ขุดมาเลยนี่แน่โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมจะรอตอนกลางคืนนะครับเพื่อที่เราจะได้อ่าเขาเรียกอะไรนะเพื่อที่เราจะได้แบบรอให้ skeleton มันเกิดแล้วเราก็จะปั๊มของนะครับปั๊มไอเขาเรียกปั๊มผงกระดูกกันเยอะนะครับทุกคนนะเราจะได้สุ่มของได้เยอะนะครับทุกคนนี่โอเคแล้วก็โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอเคเดี๋ยวผมว่าผมจะลองทำดูนะครับว่าผมจะสามารถทำได้หรือเปล่านะทุกคนนะเออประตูนรกแบบเราที่เราไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะโอเคแล้วก็เจ๊บนี่โอเคสามอันนี่ไหนเรียบร้อยนะทุกคนแล้วเราก็จะวางลาวานะทุกคนสามอันจึ๊บแบบนี้แล้วก็จึ๊บแล้วก็จึ๊บดีสามอันนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะวางนี่ไปจึ๊บดีเรียบร้อยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ยเกือบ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 อุ้ยเกือบแล้วนะเกือบแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมจะวางตัวนี้ไปหนึ่งทีแล้วก็จึ๊บโอเคเรียบร้อยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเพ่เพ่เพ่ใจเย็นใจเย็น นี่แน่โอเคเรียบร้อย <laughs> มันจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนผมเนี่ยผมจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคนโอ้โหมันเริ่มหายแล้วไม่ได้แล้วขอโทษเออเดี๋ยวผมว่าผมกันไว้ดีกว่านี่น่าจะ work กว่านี่โอเคกันไว้ดีกว่านะครับทุกคนน่าจะ work กว่าเยอะเลยจึ๊บโอเคเรียบร้อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมว่านะ <laughs> ไอ้มันขุดได้หรือเปล่าวะเนี่ยเออถ้ามันขุดได้จะดีมากเออลองดูดิว่ามันขุดได้หรือเปล่าขุดได้ไหมขุดได้ไหม ถ้ามันขุดได้ขุดไม่ได้นะครับทุกคนเห็นปะผมก็เลยต้องใช้ลาวานะครับในการวางทีละนิดทีละหน่อยเอานะครับทุกคน เออจึ๊บแล้วก็ดีเรียบร้อยโอเค โอ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นดิเพื่อนเดี๋ยวโอ้โห เรากำลังแยะสร้างอย่างเบาบันทุกคนดูดิมันมากวนเราไอ้บอดี้ไอ้บอดี้มาไปฮะมามาโดนปั๊มซะโดยดีแล้วก็เดี๋ยวผมกำลังสร้างต่อเออวางตรงนี้โอเคแล้วก็เนี่ย วางได้ปะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เออปุ๊บแล้วก็ปุ๊บวางตรงนี้ผมว่าผมจะต้องวางตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้วางไปเลยดิเรียบร้อยโอเคแล้วก็น้ำมาเนี่ยโอ้โห ลาวากำลังจะหมดทุกคนลาวากำลังจะหมดมาดิมาดิแล้วก็อันสุดท้ายแล้วนะฮะทุกคนอันสุดท้ายละโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะวางตรงนี้แล้วก็ ลาวาไว้นี้นี่เนี่ยเรียบร้อยโอเคท่านี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนนะประตูนรกของเรานะครับส่วนต่อมานะครับทุกคนผมต้องหาวิธีทำหินเหล็กไฟให้ได้นะครับทุกคนเพื่อที่เราจะเข้าไปในนรกให้ได้แต่ตอนนี้ผมว่าผมต้องฟาร์ม skeleton ก่อนเลยละกัน skeleton ทั้งหลายพวกแกจนยอมรับซะว่าพวกแกจะต้องตายแต่จะว่าไปตอนนี้ไม่มีสักตัวเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหเอ้ย เอาดิ เอ้ยเจ็บเจ็บเอาเด้เอาเด้เอาเด้โอ้ยเจ็บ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 มากเจ็บมากไปเรารีบไปฆ่ามันดีกว่าทุกคนนะเราต้องปั๊มของจากไอ้ skeleton พวกนี้นะฮะ โอ้ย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 สองนัดนี่เหรอนี่แด โอ้ยนี่แดโอ้ยตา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 ยแน่เกือบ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 เอ้ยโอเคตายเออเอาเด้เอาเด้ ซอมบี้ว่ะซอมบี้จัดการมาเลยลูกพ่อซอมบี้จัดการมันซอมบี้จัดการมาเลย ซอมบี้ ทุกคนดูดิเอ้ย skeleton แล้ว เอ้ยโอเคตอนนี้เหมือนเราได้กระดูกมาสามอันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองไปปั๊มดูนะครับว่าเราจะสามารถได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจออีกตัวหนึ่งเจออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดก่อนตีเข้าไปโอเคเรียบร้อยอ่าเรียบร้อยละโอเคไปผมว่าตอนนี้เราไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะฮะทุกคนโอเคอย่างน้อยเราก็น่าจะปลอดภัยตรงนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะปักท้อตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้เอ่อใช้น้ำวางตรงนี้ จึบน้ำวางแล้วก็ปึ๊บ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 เอ้ยเล็กๆน้อยพอแล้วก็จึบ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 โอเคมาเดี๋ยวเราจะลองปั๊มดูนะครับว่าเราจะสามารถได้อะไรที่มันดีหรือเปล่านะฮะปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็จึบจึบโอเคจึบปึ๊บโอ้โอ้โหโอ้โห ของโคตรดีเดี๋ยวเต็มตัวเลย <laughs> แย่แล้วทุกคนนะของเต็มตัวเลยตอนนี้โอเคเออตรงนี้น่าจะปลอดภัยนะครับทุกคนผมหวังว่าจะเป็นแบบนั้นโอ้โหดูดิดูดิดูดิมีซอมบี้ตรงนั้นใจเย็นสิใจเย็นสิโอเคเดี๋ยวผมว่าผมต้องเก็บของพวกนี้ใส่ไว้ในนี้ให้หมดก่อนเลยละกันนะครับทุกคนนะของพวกนี้มันเยอะมากๆเลยโอ้โหเยอะจะจัดเลยนะครับทุกคนแล้วก็เราจะเอาดิใส่เข้าไปเลยแล้วก็โอ้ของเพียบว้าวเหมือนว่าเราจะได้โอ้โหคำสาปเป็นการสูญหายก็มาว่ะแล้วก็อันเนี้ยเออทน damage นี่คงทนเออผมรู้สึกว่าอันนี้น่าจะ work กว่าแล้วก็ได้รองเท้าด้วยนะครับทุกคนตอนนี้เหมือนว่าเราจะเทพมากๆเลยนะครับทุกคนอันนี้โจมตีศักดิ์สิทธิ์ด้วยว่ะโอเคเหมือนว่าเราจะต้องเอาโจมตีศักดิ์สิทธิ์นะครับไปตี skeleton ได้นะฮะแล้วก็เนี่ยโอ้ดูดิของดีมากเลยนี่ของดีของดีเก็บมาโอ้เหมือนว่าซอมบี้จะ drop แครอทด้วยเนี่ยถือว่าดีเออต้องอย่างนี้ดิวะโอ้โหเราจะได้สบายคิกแครอทเพิ่มโอเคทุกคนผมว่าผมจะต้องเอาไปปั๊มสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน <laughs> เออจิตวิญญาณแห่งการปั๊มลงกำลังมาทุกคนโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะย่อยไปเลยละกันนี่ตอนนี้เรามีสิบหกอันเลยนะครับทุกคนถือว่าเยอะมากๆแล้วก็เอ้าเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวนึกว่าแครอทหายโอ้โหถ้าแครอทหายนี่แย่เลยนะทุกคนวางไปเลยวางไปเลยวางไปเลยดีแดโอเค ปุ๊บฟาร์มไปเลยฟาร์มโอ้โหดูดิ ของโคตรดีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยดูดิทุกคนเหมือนว่าเราจะไม่ต้องเข้าอุ้ยดูดิเหมือนว่าเราจะไม่ต้องเข้าไปนี่แล้วทุกคนเข้าไปฟาร์มในนรกแล้วนะครับทุกคนนะอุ้ยดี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 ถือว่าดีแล้วก็เหมือนว่าเราจะมีปีกเพียบเลยนะครับทุกคนถือว่าเจ๋งมากๆนะทุกคนนะเออว่ะจะว่าไปผมว่าผมต้องฆ่า creeper ด้วยนะครับทุกคนตรงนี้ก็มีเหมืองด้วยอ่าเจ๋งเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย เกือบโอ้โหแต่จะว่าไปในนรกมันก็มีแบบอ่าผงกระดูกอยู่นี่หว่าไม่ใช่เหรอทุกคนปะเดี๋ยวเราเข้าไปตามหาในนรกดีไหมเออน่าจะ work นะครับทุกคนนะปุ๊บแล้วก็โอ้โหเมื่อกี้ creeper มันระเบิดนะครับทุกคนโอ้นี่แหละโอเค เหมือนจะได้ของมันก็ดีแหละทุกคนแต่มันก็ไม่ดีขนาดนั้นเอ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่าผมจะได้ของดีด้วยป่ะทุกคนเป็นกล่อง shulker ก็เหรอเดี๋ยวผมจะลองอันนี้ดูนะครับทุกคนนะทำไมของเรามันเยอะขนาดนี้วะเนี่ยมีแต่ขยะทั้งนั้นเลยโอเคแล้วก็ปึ๊บปึ๊บแบบนี้แล้วก็เฮ้ยจะปึ๊บปึ๊บนี่ไงเราก็จะได้ของกล่อง shulker มานะครับทุกคนเราสามารถใช้กล่องนี้เราเอาไปแบบเก็บของได้นะฮะทุกคนถือว่าดีมากๆเลยมาลงเหมืองกันดีกว่าทุกคนนะไม่รู้ว่าใต้เหมืองมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เราหรือเปล่านะครับทุกคนเราต้องระวังมากๆแล้วก็โอ้โหดูดิข้างล่างแบบ creeper รอเลยเดี๋ยวดิแม่ใจเย็น <laughs> ดูดิมันรอเราเลยเนี่ยโอ้โหเกินไป เออก็เกินไปแล้วโอ้โหดูได้ปะ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ อะไรครับฮะอะไรครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเหมือนว่าเราลงมาแล้วมันจะมีผมต้องการหินเหล็กไฟมากๆเลยนะครับตอนเนี้ยเอ้ยดูโอ้โหซาเบ้เพียบเลยว่ะผมว่าผมเข้ามาในเหมืองค่อนข้างลึกเลยนะครับทุกคนแต่ผมยังไม่เห็นก้อนกรวดสักก้อนดีเจอแล้วโอ้โหพูดถึงปุ๊บเจอปั๊บเลยอันนี้ดีดีดีชอบรอบดีเลยเอาไปเลยไปเลยเออต้องอย่างนี้ดิวะโอ้โหเพียบเลยทุกคนดูดิโอเคต้องแบบนี้สิวะโอ้โหดูดิเหมือนว่าเราเจอหินงอกหินย้อยเพียบเลยนะครับทุกคนถือว่าดีมากๆเลยแต่จะว่าไปเราลงมาลึกมากๆเลยทุกคนเราต้องหาทางขึ้นไปอยู่โอ้โห ผมแบบผมไม่ได้จำทางไว้เลยนะว่าผมจะลงมาลึกขนาดนี้นะครับทุกคนไปแต่ผมว่าหาทางขึ้นก่อนเลยละกันโอ้โหดูดิทางนี้แน่ๆเลยที่เราขึ้นมาทุกคนที่เราลงมาโอเคผมขอฟาร์มตรงนี้ก่อนเลยละกันฟาร์มหินเราจะได้ต่อขึ้นไปได้นะฮะทุกคนคือบอกได้เลยว่าใช้หินเยอะมากเลยในการขึ้นมาเนี่ยโอเคเรียบร้อยโอ้โหไอ้ skeleton เพียบเลยว่ะของดีนี่แหละนี่แหละโอเคมาได้มาได้ไอ้พวกทั้งหลายพวก skeleton มาอะไรโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บอะไรเฮ้ยไม่เจ็บเลยว่ะใช้ได้ใช้ได้นี่แน่นี่แน่ตรงนี้มันน่าจะมืดด้วยนะครับทุกคน นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยเท่านี้เราก็กำจัดได้หมดแล้วเฮ้ยแต่จะว่าไปตรงนี้มันเป็นเหมืองอะไรวะเนี่ยแล้วก็ดูดิเหมือนจะมีเหล็กให้เราด้วยนะครับทุกคนไปเดี๋ยวผมว่าผมรีบไปนี่ดีกว่านะครับทุกคนนะไปที่ประตูนรกของเราดีกว่านะครับทุกคนเราจะได้เข้าไปฟาร์มนะครับทุกคนขอเป็นไอเนี่ยทุกคนดวงตา Ender แล้วกันนะทุกคนนะมันจะเป็นอะไรที่แจ่มมากเลยโอเคแล้วก็จับจับ จับผมใช้สามไปเหรอโอเคปุ๊บปุ๊บดวงตาไม่ใช่โอ้โห ไม่ใช่ดวงตา Ender สักอันทุกคนดูดิโคตรแย่เลยแล้วก็เหมือนว่าเราจะได้โอ้อะไรอ่ะทนวัตถุพุ่งเหรอดีดีดีเอาไว้ทน skeleton ได้นะครับทุกคนเข้าประตูนรกครับผมเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มไอ้นี่นะครับอุ้ยมาโผล่พอดีเลยดูดิเฮ้ยเกิน โคตรโชคดีดูดิโอ้ยโชคดีเกินโอ้โห เข้ามาเจอตรงนี้เลยว่ะทุกคนเฮ้ยดีเกินไปแล้วโอ้โหโอเคต้องอย่างนี้ดิวะเยี่ยมเลยทุกคนดูดิมี skeleton อยู่ตรงนู้นด้วยนะครับเหมือนว่าเราจะได้ผงกระดูกมาโอ้โหห้าสิบสี่อันโอเคผมว่าผมกลับเลยละกัน <laughs> เข้ามาแค่นี้แหละโอ้โหได้โคตรดีอย่างเยอะโอเคต้องอย่างนี้ดิวะนี่แหละสิ่งที่ผมต้องการโอเคต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เออแต่ผมว่าเอาถังน้ำนะครับทุกคนผมว่าปนี้แล้วก็เอาไปฟาร์มที่อื่นละกันทุกคนเอาที่ที่มันโล่งๆก่อนดิเอออย่างเช่นตรงนี้ละกันนะนี่ตรงนี้ตรงนี้อ่าโล่งๆเลยนี่มาเดี๋ยวผมว่าผมจะปั๊มแล้วทุกคนมันถึงเวลาที่เราผมต้องปั๊มแล้วทุกคนนะจะว่าไปทำไมได้แต่ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยวะเนี่ยทุกคนดูดิเออของมันค่อนข้างแย่เลยว่ะเดี๋ยวเอ้ยแล้วก็ได้ขวานมาด้วยนะครับทุกคนถือว่าเป็นขวานที่เออระบุสัมผัสไม่เอาเรามีคำสาปยึดติดแล้วทุกคนโคตรแย่เลยดูดิโอ้โหของดีของดีที่แบบเราใช้ไม่ได้นะทุกคนนะโคตรแย่เลยโอเคปั๊มต่อปั๊มต่อปั๊มต่อเลยละกันนี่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 ดีดีโอเคปึ๊บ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 โอ้ยดูดิเหมือนว่าเราจะได้อุ้ยดูดิมีดาบด้วยดาบอะไรอะเออมีขวานโอเคเก็บขวานไปเลยแล้วก็เป็นดาบไม้เอ้ยดีกับดาบ netherite ไม่ใช่ดาบไม้เออ netherite เจ็บเดี๋ยวดิโอ้ เออเอ้ยเดี๋ยว netherite ตอนไหนจะได้วะเนี่ยเออทิ้งไปเลยนี่ไงอู้ดูดิฉกชิงสามด้วยนะครับทุกคนว้าวถือว่าโคตรดีเลยนี่แหละมันต้องแบบนี้สิวะถึงจะคุ้มมาดูเอ้ยเออแล้วก็ได้ pickaxe netherite มาด้วยนะครับทุกคนถือว่าดีมากแต่เสียใจอย่างหนึ่งนะครับเราไม่ค่อยได้สองตาอันนี้เลยว่ะทุกคนของผมรู้สึกว่ามันก็ดีนะครับทุกคนแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่จะว่าไปของแค่นี้มันก็ถือว่าเราโหดเลยแล้วนะครับทุกคนนะเออผมเอางี้ละกันทุกคนนะเพื่อที่เราจะไปสู้กับมังกรนะครับผมขออนุญาตอ่าเสกประตูเลยละกันเพราะว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างหายากนะครับทุกคนนะมันจะใช้เวลานานเกินไปหน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถชนะมังกรโดยที่มีของแค่นี้ได้หรือเปล่านะครับทุกคนนะผมว่าเออวิธนูธนูไปด้วยละกันทุกคนนะเอาไว้ไปยิงไอ้นั่นนะครับทุกคนเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่มันอยู่ข้างบนน่ะไอ้เสาหินน่ะทุกคนเออจะว่าไปของเราพร้อมหรือเปล่าวะเนี่ยเออเหมือนจะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้เสกมาแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะวางเลยละกันนะไม่รู้ว่ามันจะสามารถไปได้หรือเปล่านะครับทุกคนถ้าไปไม่ได้แสดงว่าผมวางผิดนะฮะทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ได้แล้วโอเคเรียบร้อยมาเออจะว่าไปเดี๋ยวได้ลืมเริ่มเริ่มนี่แน่เอาเนื้อมาสักหน่อยหนึ่งละกันเพราะว่าเนื้อมันบวกเลือดเยอะกว่าขนมปังเยอะเลยนะครับทุกคนไปไปไปลุยกันเลยจับนี่มาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถสู้กับมังกรได้โอ้ย ดีนะทุกคนผมมีบล็อกเยอะมากเลยทุกคนถือว่าดีโอเคเดี๋ยวผมขอต่อไปก่อนละกันทุกคนค่อนข้างไกลเลยนะครับทุกคนนะถ้าผมไม่ได้เอาบล็อกมาที่แย่เลยทุกคนปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็ไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเราต้องพังเสาให้หมดก่อนนะครับทุกคนนะก่อนที่เราจะฆ่ามังกรเพราะว่าเสามันจะทำให้เลือดมังกรเด้งเรื่อยๆนะครับทุกคนจนกว่ามังกรจะแบบเลือดเต็มนะทุกคนนะไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่าผมต้องลองดูนะฮะทุกคนปิ้ว ไม่ถึงด้วยเอ้ยเดี๋ยวถึงอยู่ถึงอยู่ปุ๊บ นี่ไงเรียบร้อยโอเคเรียบร้อยเราต้องเอาอันที่มันแบบอ่าที่เรายิงได้ก่อนนะฮะทุกคนนะ เรียบร้อยโอเคแล้วก็เดี๋ยวเรายิงอันนี้ต่อเลยละกันหรือจะปุ๊บแล้วก็ นี่แน่อย่างน้อยเราก็พังได้หลายเสาแล้วนะครับทุกคนถือว่าดีมากแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่าวันนี้หรือเจ็ดนัดโอ้โห รู้จะดูเรามันจะพอหรือเปล่าวะทุกคนทุบไปเลยโอเคต่อไปเป็นอันไหนอะไรใกล้เราปุ๊บอันนี้โอ้โหได้ปะวะเฮ้ยจุ๊บปุ๊บได้อยู่ได้อยู่โอเคอะไรครับอะไรครับพี่อะไรครับพี่โอ้โหพี่ทำร้ายผมเลยพี่มังกรทำร้ายผมไม่ได้หรอกนะตุ้มไปเลยโอเคอันสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่อันสุดท้ายเหลือสองอันสุดท้ายนะทุกคนโอเคโอ้โหเหลือสองอันสุดท้ายทำไงดีวะเนี่ยเราไม่มีโอ้โหโอ้ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอเคแล้วก็ทุบไปเลยโอเคเรียบร้อยแล้วก็อันนู้นนะครับทุกคนไม่รู้ว่าผมจะยิงถึงหรือเปล่าลองดู โอเคตอนนี้เราก็สามารถพังเสาได้ทุกเสาแล้วนะครับทุกคนเหลือแค่เราแค่ฆ่ามังกรก็พอละมาเจ้ามังกรรอลงมาอยู่เลยจ้าถ้านายไม่ลงมาฉันจะยิงนายแล้วนะโอเคโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนมันยิงลูกไฟแบบนี้ขี้โกงนี่หว่าเจ้ามังกรเออปั๊บดิดักไปแล้วนี่ไงหนึ่งลูกโอเคสวยนี่แหละเอ้ยฟันไปได้ฟันไปได้ฟันหัวฟันหัว นี่แหละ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 โอ้ยฟันได้โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยลอยโคตรสูงแต่ไม่เป็นไรเรามีปีกแน่ๆมังกรโก้จะมีปีกโว้ยจะมีปีกบอกแล้วจะมีปีกนี่แหละนี่แหละโอ้ยฟันแย่งรัวนี่แหละนี่แหละโอ้ยอะไรมีปีกครับมีปีกครับอะโด เป็นแค่มังกรกระจอกกระจอกกันนะแกเนี่ยลงมาเลยเจ้ามังกรลงมาเลยฉันรอฟันหัวแกอยู่นะจ๊ะโอ้ยรอโอ้ยเจ็บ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  ใจเย็นดิใจเย็นดิโอเคทุกคน โอเคนี่นี่เราฟันได้เราฟันได้เราฟันหัวมันได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยดูได้ยังรู้ว่าจะครึ่งหลอดแล้วนี่ตีเข้าไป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 เอ้ยใจเย็นดิตีเข้าไปครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วสุดยอดนี่แหละโอ้ยโอ้ยโอ้โหยังรอยโอเคทุกคนครึ่งหลอดแล้วเว้ยอีกประมาณลงมาสองรอบแล้วครับทุกคนคือมังกรก่อนมันจะลงมาค่อนข้างนานเลยนะครับทุกคนมันจะบินอยู่ประมาณห้านาทีมั้งตีไปตีไปตีไปตีท้องได้ตีท้องได้นี่แหละโดนตีตีตีเข้าไปฟันได้เรื่อยฟันได้เรื่อยจริงๆเนี่ยฟันหัวมันนะครับทุกคนนะฟันหัวมันจะเลือดลดเยอะมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยอันแน่โอ้ยดูดิมันใกล้ตายทุกคนมันใกล้ตายแล้วอีกนิดนึงลงมาแล้วทุกคนน่าจะเป็นรอบสุดท้ายของมังกรแล้วนะครับทุกคนนะเราต้องตีหัวมังกรเท่านั้นนะครับทุกคนมันถึงจะเลือดลดเยอะมากๆนี่แบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยทุกคนยาฮู ตอนนี้เราก็ชนะแล้วนะครับทุกคนโคตรง่ายเลยโอ้โหเอ้ยมังกรเนี่ยของเรามีแค่นี้นะครับทุกคนแค่มีแครอทแค่นี้เราก็สามารถชนะมังกรได้นะครับทุกคนเลเวลเราก็จะมีมหาศาลแบบนี้เลยทุกคนโคตรเยอะยูฮูเป็นไงทุกคนแค่นี้เราก็แบบชนะแบบชิวๆทุกคนโคตรง่ายเลยบอกได้เลยนะถ้าใครมี Data Pack อันนี้นะครับทุกคนนะถ้าแบบเราฟาร์มแครอทตอนที่แบบโตเต็มที่แล้วนะครับทุกคนเราจะได้ของโหดมาก็เราก็จะแบบโหดเหมือนพี่นะครับทุกคนนะเราก็จะสามารถชนะมังกรได้แบบง่ายๆแบบนี้เลยโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนนะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนนะส่วนใครที่อยากได้ Data Pack นี้เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์โหลดไว้ที่ข้างล่างเลยนะครับทุกคนอ่าถ้าพี่ไม่ได้ทิ้งลิงก์โหลดไว้ที่ข้างล่างแสดงว่าพี่ลืมนะครับทุกคนนะโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ bye bye นะครับทุกคนเย้แล้วกลับบ้านดีกันดีกว่ายาฮูดีโอเคตอนนี้เราก็มาโผล่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ที่เดิมแล้วนะฮะทุกคนแหมชนะมังกรง่ายๆชิวๆเลยทุกคนยูฮูยูฮู